เฟิร์นคะอันนี้เป็นเราเป็นพรีเซนเตอร์เนาะของบัตรใน
ใช่
UOB
UOB
เป็นไงบ้างวันนี้ได้มาร่วม
ค่ะ
co กับ
สนุปปี
สโนป้ปี้
เนาะน่ารักมากจริงๆก็อยากชวนทุกคนมานะคะที่ MRT พหลโยธินค่ะก็มีอุโมงค์สนุปปี้กับของเพื่อนยาวเป็น100 เมตรเลยค่ะเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะใครผ่านไปผ่านมาก็อยากให้แวะมาถ่ายรูปเช็คอินนะคะแฮชแท็กให้ UOB X Peanut ด้วยค่ะ
ซึ่งเราก็เป็นคนแรกที่ได้มาเปิดประเดิม
ซึ่งมีคนไทยหลายคนเลยเมื่อกี้ถ่ายอยู่ด้วยกันงานกลุ่ม
แต่ไม่ใช่เป็นคนแรก
ไม่นั่งคนแรกแต่ว่ามีหลายคนค่ะมาได้ค่ะอย่างเป็นเจ้าแรกๆถึงวันที่31กรกฎาคมนี้นะคะทุกคน
เป็นยังไงเราชื่นชอบอะไรไงเป็นพิเศษสำหรับตัวสโนปี้ไหมคะ
สนุปปี้น่ารักค่ะเราก็ชื่นชอบมันมาอยู่แล้วเนาะไหนจะบัตรเครดิต UOB ที่เรารักอีกก็บอกเลยว่าครบทุกอย่างค่ะมาที่เดียวนะคะทุกคน
มีมุมให้แบบถ่ายรูปได้เยอะเลยฝากขายนิดนึง
เยอะมากจริงๆก็มีหลายแบบสนุปปี้ช้อปปิ้งมีกิจกรรมต่างๆเนาะคนว่าแฟนๆสนุปปี้แฟน UOB เนี่ยมาที่นี่มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแน่นอนค่ะมีสแกน QR code ด้วยเป็น e-card เราสามารถมีแบบ โอ้ยทุกอย่างครบอะค่ะอยากให้มาลองดูค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพน่ารักของเฟิร์นไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเจอกันใน Instagram นะคะทุกคน
ตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนนะขออีกทีหนึ่ง
ตั้งแต่วันนี้ค่ะถึง31กรกฎาคมนี้นะคะทุกคน
วาเลนไทน์สักนิดนึงก่อนหน้านี้เป็นไงบ้างคะหวานขนาดไหนหวานเท่าสนุปปี้หรือเปล่า
วาเลนไทน์ เรียกได้ว่าน่ารักพอๆกันค่ะ
แต่ว่าหลายๆคนเขาก็แบบเอ้ยมีความแบบดอกไม้คนละสีอะไรอย่างนี้
ก็ต่างคนต่างเตรียมค่ะแล้วก็แบบพอเลิกงานพร้อมกันมีจังหวะก็ไปร้านที่เตรียมไว้เลย
อันนี้นัดคิวล่วงหน้าคุยกันล่วงหน้าจองสถานที่
นัดค่ะนัดค่ะ ต้องนัด
นอกจากดอกไม้แล้วเขามีอะไรเซอร์ไพรส์เราพิเศษอีกไหมคะ
ก็มีของขวัญค่ะมีของขวัญทั้งคู่
เป็นคู่กัน
ต่างคนต่างให้ค่ะใช่
เป็นอะไรอัน เฉลยได้ไหมคะวันนี้
ไม่เฉลยไม่เฉลยเป็นของน่ารักของที่ต่างคนต่างอยากได้อะไรอย่างเงี้ยแหละ
ซึ่งเขาก็ซื้อถูกใจเรา
ถูกใจค่ะถูกใจ
แล้วเราก็ซื้อให้ถูกใจเขาเหมือนกัน
บังคับให้เขาตอบว่าถูกใจ
ซึ่ง เขาก็เซอร์ไพรส์ไหมกับวาเลนไทน์ปีนี้
เขาน่าจะพอรู้อยู่แล้วนะเพราะเราก็จะชอบถามกันว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นวาเลนไทน์อีกวันหวานอีกปีหนึ่ง
ใช่ค่อนข้างน่ารักลงตัวค่ะ ง่ายๆสบายๆเป็นร้านประจำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนตอนนี้คือรอลุ้นว่าทริปที่คุณนายเขาบอกว่าเขาจะพาเราไปเที่ยว เป็นที่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่
อ๋อ ก็คุยกันไว้ว่าอยากมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันเพราะว่าอย่างแบบช่วง วาระโอกาสสำคัญสำคัญเนาะเราจะแบบไม่ค่อยตรงกันเลยอะไรก็คุยกันไว้ก็พยายามอยู่ค่ะตอนนี้ก็ พยายามแบบจัดคิวให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
มันจะเป็นช่วงไหนครับเพราะเราก็ทีชาอย่างหนักหน่วง
ใช่ไหมไหนจะมองประกายแสดของทางช่องวันอีกใช่ไหมก็ไม่รู้ค่ะ
แล้วจะทันไหมล่ะ
พยายามค่ะก็อยากไปเที่ยวด้วยกันให้ได้
แต่เขามีแบบง้องอนไหมเพราะว่าแบบเขาก็เป็นสายแบบไปพักผ่อนตามสถานที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้เขาก็อยากเที่ยวเขาเพิ่งปิดละครค่ะแต่ว่าเราก็อยากเที่ยวจริงๆเราไม่ปิดละครเราก็อยากเที่ยวนะคะ ก็พยายามอยู่ค่ะอยากให้ตรงกัน
เออ ก็ลองบิดนิดนึงไหมล่ะจะได้มีเวลา
เนอะ
เออไปเที่ยวกันยาวๆแล้วอยากไปไหนเขามีได้เอ่ยถามเราไหมจ๊ะ
ยังไม่ได้คุยกันเป็นชิ้นเป็นอันว่าจะไปไหนแน่นอนเลยอ่ะมันเหมือนช่วงเวลาแล้วก็ไม่รู้ว่าที่ไหนดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นแบบชิลๆสบายๆทั้งคู่ค่ะถ้ามันจังหวะมันจะไปที่ไหนได้ก็ที่นั่นอะไรเงี้ย
เออ อ่า อ่าจะต้องลางานนานไหมคะ
ฝั่งนู้นไม่แน่ใจแต่ฝั่งเราน่าจะเพียบค่ะภาระ
เออ หมายถึงงานหรือว่าอะไร
งานค่ะ
หมายถึงงานก็ต้องคุยกับ ยายอีกทีนึงว่าเออจะให้ลาได้เมื่อไหร่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวรอคุยว่ามันจะได้เมื่อไหร่
เออแต่คิดว่าน่าจะเกิดในช่วงแบบเทศกาลไหมสงกรานต์หรืออะไรไง
ไม่
น่าจะหยุดกองกัน
แน่ใจเลยจริงๆค่ะ
เออ ก็รอลุ้นกันไปว่า
ใช่สงกรานต์เหมือนจะมีงานคู่กันเล็กน้อย
สาดน้ำหรอ
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ได้สาดแบบสาด
ไม่ผ่าน
เออ
แสดงว่าสงกรานต์แล้วก็แบบว่ามีเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็แบบ
ได้ทำงานด้วยกันก็ชื่นใจแล้ว
เอ้ย มันน่ารักเนาะ
ใช่ไหม
เอออาจารย์ซีรีส์นิดนึงตอนนี้เออหลายๆคนก็รอคอยกับทั้งสองเรื่องที่ตอนนี้ปล่อยออกมา
ซีรี ส์ ก็กระแสตอบรับดีค่ะอย่าง Beauty Newbie นี่ก็แบบว่าติดเทรนด์อะไรเงี้ยเราก็ชื่นใจค่ะ
อ่า ได้เปลี่ยนเขาบอกว่าเฟิร์นเป็นคนหนึ่งที่แบบ ได้จับพระเอกตัวท็อปมาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โชคดีค่ะได้รับเกียรตินั้น ยินดีมากเลยค่ะ
เออมันเป็นไงมันต้องท้าทายไหมเพราะแต่ละคนก็จะมีบ้านแฟนคลับแต่ละคนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เก่ง ก็รู้สึกอบอุ่นนะคะก็ไปกินของกินฟรีของแฟนๆคลับเขา food support ค่ะ happy มาก
เออ เอออย่างกับวินเองล่าสุดก็คนกรีดการดูเคมีเข้ากันดีดี
ก็น่ารักค่ะจริงๆมันก็สนุกมาโดยตัวบทแล้วเนาะแล้วมีการเวิร์กช็อปกันหลายๆอย่างแล้วพอกระแสตอบรับมันค่อนข้างดีเราสองคนก็คุยกันว่าเออหายเหนื่อยเนาะ happy อะไรอย่างเงี้ย
แล้วที่เหลือ on air เมื่อไหร่ครับทิชาใดๆเออ
ทิชายังไม่เริ่มเปิดกล้องค่ะทองประกายได้ประมาณ ไม่ถึง 20% ค่ะแล้วก็เร่งกันอยู่
เออ เออปีนี้ก็น่าจะเป็นอีกปีทองของเรา
ก็คาดว่าผลงานน่าจะออกอย่างน้อย2เรื่องถึง3เรื่อง
เออ คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิง
แค่มีคนดูก็ชื่นใจแล้วค่ะ
อย่าพูดขนาดนั้นเออ
ค่อยๆ ใช่เรา
อ่ะก็เราดูผลงาน
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะอย่าลืมฝาก UOBX พี่นัทด้วยนะคะทุกคน
โอเค
ขอบคุณค่ะ